เฮ้ยเฮ้ยพี่โอ้โหสี่ที่ไอ้เหี้ย
ยิงดิ
ช่างแม่งดิมาเถอะ
เฮ้ยไอพีมึงแก้ มึงน่าจะแยกกับไอ้กี้เว้ยเราจะพุ่งตัวไปเร็วกว่า
เอาเหรอ
ออกซ้ายออกซ้าย ไม่ได้คน
โอ้โหกี่ตี้วะเนี่ย โอ้โห มึงกี่ตี้เนี่ยเฮ้ย ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ยึดห้องตรงกลางยึดห้องตรงกลางไอ้สัตว์
ข้างในข้างในข้างใน
ยึดห้องตรงกลางไอ้เหี้ย
เฮ้ย ต่อยมาดิต่อยมาดิ ต่อยมาดิเอ้ยต่อยมาดิต่อยมาดิ ต่อยมาดิต่อยมาดิ เหี้ยต่อยมาดิ
คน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 
โอ้ เดี๋ยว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 ก็ไม่มีหาอะไรเลยแต่
เอ้ยของไหนมีเกาะเอาไปไหม
ห้องกลางห้องกลางห้องกลาง
เออแป๊บนึงแป๊บนึงไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเกาะแตกเฮ้ยเกาะแตกเกาะแตก
ไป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  สอยมัน
โอ้ย
ต่อยแม่งดิต่อยแม่งดิ
ตามตู้ตามประตูตามตู้
ต่อยแม่งดิ ต่อยแม่งดิ
เฮ้ยระวัง มันวางออกเต็มเลย
Not for long, pal. That one's out for the count.
ที่ห้องกลาง
เฮ้ยหลังมา ใส่แม่งดิ
ฝั่งไหนวะ
ห้องไหนวะไปไหนแล้ววะห้องนี้ปะ
ทาง
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่วิ่งออกมันวิ่งออกมันวิ่งออกมันวิ่งออก
ยังไงเนี่ยข้างนอกเนี่ยแม่งเข้ามาเมื่อกี้อย่างแหลกเลย
วิ่งออกนอกวิ่งออกนอก นอกวิ่งออก
มีแต่ลูก
เฮ้ยเห็นละเห็นละนี่
Enemy real close. About time we got
ร้อยตูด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 
นัวเลยนัวเลย
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันดังทำอะไรวะนะเฮ้ย
ยิงมันดิเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟันศพมันอ่ะ
นี่กูต่อยให้เพื่อน
ขาดไป ดิ
หมดแล้วเหรอ
เออนั่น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 
เฮ้ย
มีคนปาระเบิดมา
โอ้โหหลัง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 
หลังหลังหลัง
ล้มล้มล้ม
เกาะแตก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 
พลังหมาหมู่พลังหมาหมู่
โอ้สองสอง
มันโดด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  โง่เกือบแตก โอ้ยเชี่ย พี พีลงไปแล้ว
อยู่ไหนวะ
ระวัง
ตีนี้ก็มา
หนีมันหนีมันหนีมันหนีขวดได้ไหม ลูกขวดได้ไหมกูหลบกูหลบอยู่
โอ้
มันมีตี้อื่นมามันมีตี้อื่นมา
Come on, compadre, get up. Come on, come.
กูกระสุนหมดแล้วนะกูเหลือแต่ปืนสั้นโง่ๆ
กูยังทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวมัน
พี่อยู่ไหนวะพี่
เฮ้ยระวังมีคนอยู่กับไอพี มีคนอยู่กับไอพี
สองคน
ไอ้กี้มันอยู่ข้างบนมันมองอยู่ ไอ้กี้หลังเข้ากี้หลังเข้า
หลังเข้าไหนกูอยู่ในบ้าน
ไม่ใช่กูโลมากเลย
โอ้กูล้มไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนปืนหมด